ละครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม God of War สามใน part ที่หกแล้วนะครับผมก็มาต่อกันเลยนะครับผมจาก part ที่แล้วนะครับ ส่วนตอนนี้ก็อยู่ที่ ถ้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ที่อะไรสักอย่างหนึ่งแหละออสออฟลิปัสอะไรสักอย่างหนึ่งนะอ๋อ Path of Oz นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือที่อะไรกันแน่นะครับผมแต่คือผมไม่อ่านตอนนี้มาแล้วกันนะครับ ไปกันต่อเลยดีกว่า โอเค ใส่หัวนี่ส่องแสงไปนะครับ เพิ่งดึงหัวมาสดๆจากใน part ที่แล้วนะครับผม โอเค เปล่งแสงหน่อยนะครับผมเนื่องจากมันทำให้ สว่างประมาณพักหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้เก็บของนะครับ โอเคเก็บกล่องเวทมา ฟันใจกันอะไรพวกนี้มาด้วยนะครับผม วันนี้นี่ก็คือมีประโยชน์อยู่เหมือนกันนะใช้เป็นอาวุธได้ด้วยนะครับ ก็คือทำอย่างนี้นะครับสตันนะครับผมแล้วเราก็เข้าไปฟันมันนะครับ เป็นอาวุธที่มีประโยชน์อยู่เหมือนกันนะครับผม โอเค สตันไปนะครับแล้วก็เข้าไปฟันนะครับ โอเค เรียบร้อย หมด มืดมากเลยตรงนี้เป็นถ้ำเลยนะครับ มีเรื่องแล้วไง ไอตัวนี้แล้วนะครับ เป็นตัวที่มันโคตรน่ารำคาญนี่ ปล่อยแสงไปนะครับ มันจะเป็นการสู้กับมันที่ที่สุดแล้วแหละนะครับผม นี่มึงเจออย่างนี้นะครับ จะทำให้มันสตันนะครับบางตัวก็ตายเลยนะครับผมหมดอย่างเนี้ย มันต้องแบบชาร์จนานๆหน่อยนะครับ ถึงจะแบบแรงนะครับอาวุธอันนี้ กดสามเหลี่ยมครั้งก็จะเป็นการชาร์จนะครับหนึ่งปีกแม่งเลยเรียบร้อย มันนี่เอาไหล่ไปกระแทก แล้วก็จับหนึ่งปีกแม่ง เรียบร้อยนะครับผม หมดแล้วนะ หมดแล้วนะครับผม อะไรเนี่ยส่องได้ โอเคเดี๋ยว ส่องดีๆ ถอยมาส่องดีๆก่อนนะครับ ส่องเพื่อหาทางไปต่อนะครับผม นี่ไง โอเคไป ยังไม่พ้นจากถ้ำนี้ง่ายๆนะครับผมหนึ่งไม้ตัวหนึ่งละ ปล่อยแสงไปเรียบร้อย โอเค มาทีละสองตัว ถีบมั่ง เอามีมีบั๊ก ข้างหลังก็มา มึงลงไป เอาเพื่อนไปเลยเรียบร้อยนะครับผม ปีนโซ่ไปกันต่อ ตรงนี้มีกล่องเลือดด้วยนะครับ โอเค นี่มึง เจอแสงไป เป็นการสตันที่โคตรดีนะครับผม โอเค อันนี้ต้อง ชาร์จนานๆนะครับ เพื่อทำให้ที่ตรงนี้มันสว่างนะครับผมจะได้แบบว่ามองเห็นทางนะครับ กระโดดลงไปตายนะครับ ไอเชนนี่มาอีกแล้ว จะสตันไปมึง เรียบร้อย โอเค พ้นจากถ้ำตรงนี้แล้วนะครับ รูปปั้นอันนี้นี่หว่าเพนโนล่านะครับผมจำชื่อได้ละเคโทส
Kratos! It's getting close!
มันใกล้เข้ามาแล้ว
I told
ข้าบอกเจ้าแล้วไง
I cannot help.
ว่าข้าไม่ช่วยเจ้าหรอก
But you're the only one who can.
ข้าเป็นคนหนึ่งที่เจ้าสามารถช่วยได้ได้
I know it.
ไหม
I trust you.
ข้าไม่ช่วยเจ้าหรอก เคโทสไม่เคยช่วยใครนะครับ ส่วนอย่างเดียวคือเรื่องคาซุดเท่านั้น อ่าตัวนี้มันจะมีแบบ คล้ายเป็นไอออกมานะครับ น่าจะต้องบินขึ้นไปนะครับ อันนี้คือน่าจะได้เหนื่อยอยู่พอสมควร โอเค อ๋อมีนกฮาร์ปี้ด้วย กด แอล สอง กับสี่เหลี่ยมนะเพื่อยิงเรียกมันมา จะได้เกาะมันไป โอเค ไม้เกาะซะดีๆ หมดประโยชน์แล้วเรียบร้อย มีประโยชน์แค่ไว้เกาะเฉยๆนะครับ อ่าโอเคโดนมาตรงนี้ โหยตัวนี้ละ เหมือนจะเคยเจอมันในภาคสองเลยนะครับ เป็นไอตัวที่ เก่งอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเชิงเก่งหรอกแต่แม่งอึดนะครับ เนี่ยนี่ไงมึง เจอฟันไปผมแม่งปล่อยอะไรออกมาได้ด้วยวะเนี่ย ครับเป็นแบบปล่อยเคียวอะไรออกมาไม่รู้นะครับโหแม่งมุดดินได้เดี๋ยว ไม่ใช่จัดการมึงจะเอาไอตัวที่มันมุดดินออกมา ไม่ได้จะแบบเกี่ยวมึงเลย <laughs> โอเคเรียบร้อย ฟันไปจังหวะนี้ปั่นแม่งถึกจังนะมึง นี่ขนาดดาบอัพแล้วเนี่ยโอเคใช้อาวุธเฮเฮดีนบ้างนะครับ เผื่อจะแบบสู้ได้ดีกว่านะครับผม นี่มึงดึงออกมามันจะมุดดินอะไรตั้งนานเป็นตัวตุ่นเหรอ <laughs> โอเค ไม่ค่อยได้เอาออกมาใช้เลยนะครับ โอเคกลับมาใช้ดาบเดิมมาแหละดีละ เพราะผมถนัดใช้มากกว่านะครับผม ดาบเราก็เอามาแรงด้วยแล้วนะครับ ก็ใช้ดาบเนี่ย นี่มึงดึงแม่งออกมา โอเค เรียบร้อยแม่งก็ยังไม่ตายด้วยทุ่มแม่งเลย กวาดแม่ง เอาแม่งยังกว่าจะตายอ่ะ แม่งก็ยังไม่ตาย โอเค แม่งถึกมาก มันยังมุดดินต่อย มึงออกมาเรียบร้อยตายซะ ทำไมตายนี่มันก็ถึกเกินไปละ ครับผม ไปต่อเลย คราวนี้นี่คือน่าจะได้เหนื่อยอะว่า เปิดมาก็เจอแบบศึกหนักขนาดนี้ครับ โอเค จะมีเรื่องนะเนี่ยมีระเบิดให้อย่างงี้ น่าจะใช่เรื่องดี โอเค ปั่นตรง จัดการอะไรตรงนี้ไปนะครับ นั่นไงมีเรื่องนะผมว่าแล้ว โอเค ตัวเดิมเลยเดี๋ยวโอ้โหแม่ง ใจเย็นใจเย็นนะครับ โอเค ยังดีที่มันแบบว่ามีเครื่องทุ่นแรงข้างหน่อยนะไม่งั้นนี่คือสู้ยากอยู่นะ ไม่ไงมึง ปุ่มมัน กับเหวี่ยงนะครับผม แม่งปล่อยเคียวอะไรออกมาได้ แม่งปล่อยเคียวออกมาได้ด้วยนะครับ แม่งโกง ไม่ไงมึง ปุ่มแม่ง โอ้แม่งเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นเอาแม่งออกมาก่อน อืม มุดใหญ่เลยนะมึง ไล่ทีแม่งเอาใหญ่นะครับ โดน โอเค มึงเจอพลังนี้หน่อย ไม่ค่อยได้ใช้เลย <laughs> โหแม่ง เกือบตายเลยเนี่ย เลือดน้อยมาก บอกเลยว่าใกล้ตาย เอาแม่งออกมา โอเคล่นลงไป แม่งก็ยังมาใหม่อีก มันจะมาอะไรกันนะกันหนาวเนี่ยพุ่มแม่งแต่ตอนนั้นก็ยิงจัง เคลียร์กันมันก่อนเลยดีไหมเนี่ย จัดการตรงนี้ไปก่อนนะครับผม อืม แม่งบล็อกได้ด้วย มึงบล็อกเหรอมึงบล็อกเหรอ พุ่มแม่ง พุ่มแม่งไม่ได้แม่งมุดดินอยู่ มึงมานี่เอาไหลแม่ง เอาไหลไปกระพากแม่ง โอเค หมดละ เรียบร้อย เกือบตายอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตรงเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เกือบเลือดเหลือน้อยมากๆโอเค เปิดกล่องเลือดนะครับผม กล่องเวทด้วย ว่า ไหนๆก็เปิดเลือดขนาดนี้นะครับก็เปิดแม่งให้มันหมดไป โอเคนะครับมาถึงตอนนี้ละ ต้องบินขึ้นไปนะครับผม มันจะใช่ละ เช็คกล่องตัวนี้ก่อนอ่ามีกล่องแดงนะครับ ดีที่เดินมาดู นะครับผม โอเคนะครับปั่นจัดการตัวนี้ไปด้วย ได้เยอะอยู่นะครับบินไปเลยนะครับ จะบินไปไหนวะเนี่ย เหมือนตรงนี้เป็นโซ่นะครับผมน่าจะบินแบบว่าตามโซ่ขึ้นไป เช็ดเอามาล้านอ๋อโซ่แห่งความพอดีนะครับ โซ่แห่งความสมดุลอะไรประมาณนั้นนะครับโซ่แห่งความพอดีคือมันแปลตรงตัวไปนะ โหแล้วแม่งหลบยากด้วยแน่ตรงเนี้ยนะครับ กดลงแม่งขึ้นนะครับกดขึ้นแม่งลงแม่งสลับกัน มันยากตรงนี้แหละนะครับ ต้องตั้งสติดีๆงั้นนี่คือ ตายได้นะตรงเนี้ย ชนทีมันเลือดเกือบเหลือครึ่งหลอดอะ โอเค ตามโซ่ตัวนี้ขึ้นไป นะครับ โอเคหลบ นี่ หลบแบบพิ้วๆนะครับ <laughs> โหแม่ง มีลูกไฟลงมาด้วย กลายเป็นก้อนลาวา โอเค ไม่เช็คหลบไปทางไหนวะเนี่ย โอ้เดี๋ยวอ่าเรียบร้อยพ้นแล้วนะครับ แม่งให้หลบอยู่ได้ เฮ้ยตัวนั้นนี่ว่ะฝีมือมึงใช่ไหมเนี่ย เป็นมนุษย์ลาวานะครับ โอ้โหเฮียแม่งอาที่เรายังช่วยกูดีๆอยู่เลยไม่ใช่เหรอ อืมต้องเจอดาบ เฮ้ยกดโอ ใช่ไหมคิดว่าแบบไม่ให้กดอะไร เกือบปล่อยเกือบวางแบบ เกือบแบบวางจอยแล้วเมื่อกี้ <laughs> โอเค แล้วก็บินมาอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคต้องปิดแต่โอ้โหแม่งสุดด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็น กูเหยียบปุ๊บแล้วมีเรื่อง <laughs> เดี๋ยวปีนขึ้นไป ปีนตะข่ายตรงนี้ไปนะครับ โอเคโอ้โหไม่มีลูกไฟร่วงลงมาด้วย เฮ้ยหลบไอ้เหี้ยหลบไม่ได้ ตัวนี้แม่งปีนยากว่ะ <laughs> อ่าโอเคลงมา ปีนไปนะปีนนี้ถ้าปีนไม่ดีนี่คือถึงตายได้เลยเนี่ยตรงเนี้ยแม่งสุดละวิ่งไป โหแม่ง สุดลงไปต่อหน้าเลย โอเค ค่อยๆโหนไป อ่าโอเค ต้องรีบโดดด้วย แต่แม่งพังก่อนนะครับ โอเค หลบมา โอ้โหแม่งโดน หลบยากอยู่ตรงนี้แม่งมาแบบเริ่มเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปีนขึ้นไปดีวะ อ่าปีนขึ้นมา ออกมาตรงนี้ โอ้แม่งมาต่อหน้าต่อตา โอ้ดีนะ ดีนะแม่งไม่โดน โอเคยังได้อยู่นะ หลบมาหลบมา โอเค ไต่มาเรื่อยๆนะครับปีนมาเรื่อยๆเลย แม่งพังลงไปต่อหน้า เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยตายแล้วหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยยังยังอยู่มือยังอยู่นะครับ ยังมีมือโผล่มาอยู่ตอนแรกคิดว่าตายแล้วเห็นจอมโล่งๆ โอ้แม่งให้หลบอีกแล้วว่ะ แม่งต้องยากขึ้นแน่เลย มันจะแบบ ทำให้หลบแบบยากขึ้นนะครับ ต้องตั้งใจเล่นนะตรงเนี้ยไม่งั้นแม่งตาย แม่งแบบ ทางมันเริ่มแบบว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนเอ้ยไม่ใช่ซ่อนเงื่อนนะครับผม <laughs> แค่พูดผิดเอาฮานะครับไม่มีอะไร แม่งไม่ค่อยฮาเท่าไหร่หรอก โอเคแม่ง โอ้โหช่อง เล็กเหลือเกิน เออช่องใหญ่อย่างนี้หน่อยก็ได้ หลบมาโอ้โหเยอะ เยอะเยอะจัด โอ้โห เชี่ย ปล่อยลงมาไม่ขาดสายนะครับ มันก็เยอะเกินนี่ไงโดนจนได้ ไม่โดนก็โคตรเก่งแล้วนะครับตัวนี้ แม่ง ลงมาเยอะขนาดนี้นะครับ โอเค บินมาอย่างหล่อๆนะครับผม แม่งมีกล่องอยู่เต็มเลยอ๋อ The Cavern นะครับเป็นถ้ำ นะครับผมซึ่งเรายังแบบว่า ขึ้นไปสูงได้มากกว่านี้อีกนะครับ นี่คือมันยังไม่สูงที่สุดนะครับผม จะเจอบอสอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมว่าคงจะไม่เจอนะครับ น่าจะยังชิวๆอยู่นะ part นี้อ๋อตรงนี้มี ให้ยิงนะครับ จากมันขัดไอ้ตรงฟันเฟืองอยู่ เรียบร้อยนะครับจากนั้นกลไกก็จะทำงานนะครับ โอเค ไอ้กล่องนี้มันก็จะเลื่อนแบบ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เลื่อนมาถึงประมาณตรงนี้ มันจะเลื่อนไปตรงไหนวะเนี่ยเลื่อนไปบรรจบกันหรือเปล่า ว่ากล่องมันแยกกันอยู่แบบกระจัดกระจายไปทั่วนะครับ อ่าโอเค กล่องก็จะเลื่อนมาอ๋อตรงนี้แล้วก็ต้องปีนไปต่อเองนะครับ มาบรรจบกันตรงนี้แล้ว โอเค จากนั้น ยังไม่มีทางนี่ไง มีที่หัวละ เฮ้ยหัวผิดด้าน ไม่ใช่ตรงนั้นเอาใหม่เอาใหม่หันเอาทำไมหันไม่ได้วะ มันเป็นอะไรทำไมหันไม่ได้ เดี๋ยวเมื่อกี้ยังหัน ไอตอนเล่นตอนนั้นยังหันได้อยู่เลยนะครับ ทำไมรอบทำไมรอบนี้แม่งหันไม่ได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องแบบ เอาใหม่เอาใหม่หวนใหม่นะครับ ไม่ใช่ไปอีกทางนึงดีวะ แม่งหันก็หันไม่ได้ เดี๋ยว ต้องแบบ ลงมาก่อน โอเค จากนั้นนี่อยู่ทางนี้นะครับ อ่าโอเคโดดลงมา ก็ผมมาตรงนี้นะครับ แม่งไปผิดด้านอยู่แล้วหัน มันก็หันได้นี่หว่าทำไมเมื่อกี้มันหันไม่ได้วะ งงเลยนะครับผม ดีไม่ก็หันไม่ได้อ่าโอเคตรงนี้ ต้องค่อยแกว่งดีๆโดดขึ้นมานะครับ ขัดฟันเฟืองอยู่แล้วไอ้ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ เราต้องไปตรงไหนวะเนี่ย แม่งจะพาเราไปตรงไหนวะไอ้กล่องพวกนี้ มีเยอะเหลือเกินนะครับ โอ้แม่งมาอะไรพวกนี้ อ๋อคงจะไม่มีลูกพี่มันมานะ เออ แค่พวกนี้มาก็พอแล้วนะครับ แต่แบบสู้ง่ายๆหน่อย แต่บางทีแม่งก็ไม่มันนะครับ โอเคมีอะไรแบบพอให้ตีเล่นหน่อยนะครับ จะได้แบบไม่เหงา โอเค ทำไมมันสั่นๆวะ นั่นไงแม่งมาละ เฮ้ยเดี๋ยวมึงทำอะไร โอ้โหแม่งตัดโซ่ ตัดโซ่กูไอ้สัตว์ ให้มันตัดโซ่นะครับเดี๋ยวเราตกลงไปนะครับผม ตกลงไปนี่ถึงตายโอ้โหมันโดน โดนมันสับเดี๋ยว ผมมาตั้งหลักก่อนนะ นี่ไงมึง เจอพลังเวทกูหน่อยจัดไปนะครับโอ้โหถึงกระลอยโอ้โหเชี่ย อัพมานี่คือแรงมากนะพลังเวทเนี่ย อัพจะแบบถึงเลเวลตันแล้วอะนะครับ ตบมาโอ้โหแม่งพุ่มใหญ่เลย แม่งข้างนะครับ โอเค มันตัวแล้วผมดูไม่ออก มันมีเขา นี่ไงมึงแต่แม่งไม่ปิดพุ่มไปเลยพุ่มพุ่มไปนะครับอ่าร้อยตัวหนึ่ง ตัน จัดไปหมุนแล้วมา สามเหลี่ยมหักคอนะครับ เรียบร้อยพอเรื่อยๆกลับคืนมาบ้าง นะครับอย่างเงี้ยก็ค่อยแบบ ค่อยสู้แบบไม่ยากเท่าไหร่ มีเรื่องให้เก็บนะครับโอเคกด โอ หมุนเอาแล้วกด โอ หักคอนะครับเรียบร้อย โอเค ถ้ามันตัดอีกไม่อีกไม่กี่ทีนี้ก็แบบ ล่วงได้เลยเนี่ยนะครับ แม่งเริ่มแหว่ง นะครับผม ไปล่วงแหล่ไม่ล่วงแหล่ โอเค ปั่นไปจังหวะนี้ แม่ง มี มีตัวยิงธนูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือแม่งแบบ มากันเยอะมากนะครับ อีกฝั่งหนึ่งแม่งยังมีธนูคอยยิง <laughs> โอเค ไม่เป็นไรเราก็มีธนูเหมือนกันนะครับ ยิงมันคืนได้ นี่คือไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ โอ้โหแต่นี่คือปัญหานะแม่งมาอีกแล้ว นี่มึง ถ้ามาแบบ สู้เฉยนี่จะไม่ว่าเลยแม่งมาแล้วแม่งมาตัดโซ่ด้วย แม่งรู้งาน นี่ เจอพลังเวทกูหน่อยถึงกับลอยนะครับ ถือว่าแรงมาก พุ่งแม่งไป ปันเข้าไป พุ่งไปอีกนะครับแล้วก็หลบมาตั้งหลักหน่อย ก็ทุ่มเข้าไปนะครับ นี่มึงเรียบร้อยนะครับตันแล้ว แต่ไม่กล้าแบบกดเท่าไหร่นะครับเผื่อแม่งแบบมาหลอยตัดโซ่นะครับ ไม่ค่อยไว้ใจนะครับนี่ไงแม่งตัดแล้ว ต้องรีบเลย โอ้ยได้ได้แล้ว มึงทะลึ่งแล้วมึงทะลึ่งแล้ว นี่มึงผมแม่งบล็อกได้เฮ้ยทุ่มหลบมาไม่ได้แดกหรอกยิงธนูไปบ้างนะครับ โหแม่ง แม่งดุแม่งดุ มึงดูเหรอมึงดูเหรอ ผมโดนโดนยิงหลอยวะอ่าเรียบร้อยนะครับ กดโอไป กดนั่นล็อกเข้ามา กดโอหักคอนี่มึงเรียบร้อย หมดแล้วนะ เหลือแต่พวกนี้นะครับยิงแม่งไปเลย โอเค เคลียร์แม่งให้หมดอ่ะ อ่าเรียบร้อยนะครับ โหยตัวนี้ใหม่ละ จำได้ว่าแบบเราสามารถขี่มันได้ด้วยนะครับมันก็จะพ่นไฟได้ เคยเจอมันแล้วนะครับใน part ที่ประมาณที่หนึ่งที่สองเนี่ยแหละนะผมก็จำไม่ได้ โอเค cast มาหลาย part เรียบร้อยสามเหลี่ยมมึงมานี่ มาให้กูขี่ซะดีๆอ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวนี้คือบันเทิงนะครับพ่นไฟได้โอ้โหแม่งมาอีกแต่ไม่เป็นไรนะครับเราพ่นไฟได้ โอเคโหแม่งเกียมอ่ะแต่แม่งก็ไม่เป็นไร เผาไปจังหวะนี้ เผาแม่งให้หมดอ่ะ โอเคยังเผาได้อยู่นี่ไงมึงจัดไป โหเรียบร้อย มันก็แบบให้ใช้น้อยไปเนาะ เออ ให้เยอะกว่านี้หน่อยก็ดีนะ เรียบร้อยเหลือก็ การแม่งเอง แม่งก็มาเยอะเหลือเกินนี่เจอดาบกูหน่อยลืมไปมีดาบ หลอดดาบแม่งเต็มแล้วนะครับ ฟันโอ้โหถึงกับร้อยเลย ตัวนึงตันละโอ้โหเฮียโดนฟันรัวๆเข้าไปนี่ไม่ได้เลยนะครับ สามเหลี่ยมหักคอไปอีกหนึ่ง มา ใช้ดาบได้อีก นี่ไงฟันไป ไปใช้แล้วแม่งต้องใช้คุ้มนะครับใช้แม่งให้หมดหลอดไปเลย เรียบร้อยตายไปหนึ่ง ที่ผมแบบไม่กล้าเข้าไปกดโอเท่าไหร่นะครับ แล้วแม่งจะลอยเหมือนเมื่อกี้นี่ เกือบร่วงแล้วตรงเมื่อกี้นะโดนฟันอีกไม่กี่ทีนะครับ โอเคหลบมา ฟันไป ผมแม่งบล็อกได้มึงบล็อกเหรอนี่มึงต้องเจอทุ่ม ผมแม่งก็ทุ่มได้เหมือนกันไป โอเค เจอไปอีก เรียบร้อยนะครับ นี่มานี่ ไม่กูหักคอซะดีๆเรียบร้อย นะครับ อ่าแม่งกล่องก็มาบรรจบกันเกือบหมดแล้วนะครับ อย่างนี้เองนะครับระบบกลไกมัน เฮ้ยใครวะนะ หน้าคุ้นๆมันเคยเจอนะครับ ประมาณ part แรกเนี่ย อ๋อไอเฮอร์เมสป่ะไอตัวเนี้ย
Look who it is!
ดูสิใครมา
The ghost of Sparta.
เคโทส God of Sparta ไอเฮอร์เมสจริงด้วยนะครับ
The cursed mortal.
ชื่อนี้แม่งกวนตีนนะครับ โอเค นี่มันตากูมั่งแล้วเฮอร์เมส
A coward's words, Kratos.
เป็นคำพูดที่ขี้ขลาดมากเคโทส
Because you know you can't.
ฆ่าซุดไม่ได้หรอก เครโทส
Kratos, where are you off to today?
เป็นไงบ้างล่ะวันเนี้ย
<laughs>
คนตีนครับผม
Kill any family members lately?
ฆ่าสมาชิกในครอบครัวของตัวเอง แล้วก็ตอนนี้
You're off to kill your father, Zeus.
ผมก็จะฆ่าพ่อของตัวเองด้วยซุดไง หัวเราะกวนตีนมากนะครับ
Won't happen. Can't happen.
ไม่มีทางเกิดขึ้นได้แล้ว
Kratos is on a fool's errand.
ผมก็ทำอะไรโง่อีกแล้วเคโทส
Again. Never, never learn.
ไม่มีทางเรียน รู้แล้วก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
Never, never change. Kratos, the fool who killed his own blood.
เคโทสจะฆ่าสายเลือดเดียวกันกับตัวเอง
Kratos, the fool among mortals and gods.
ตัวคือโง่ระหว่างมนุษย์กับ เทพเจ้า
Forever, ever cursed. Forever, ever doomed.
<laughs> มันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดแหล้ว
Consumed by vengeance to his last breath.
แก้แค้นด้วยลมหายใจสุดท้ายของตัว
The Spartan lights the way to
เอง โหปากโคตรดีนะครับ
dusty
ไอ้เชี่ยนี่มึงต้องเจอกูสักหน่อยละ
death.
ถ้าแม่งก็ไปโหไม่แน่จริงนะครับ ปากดีแล้วก็หนีไปโอเค ต้องตามดิเออจังหวะเนี้ย เดี๋ยวก่อนจะตามเช็คของก่อน เผื่อแม่งได้บวกกับมันแล้วแบบเลือดน้อยอะไรอย่างเงี้ย น่าจะ part หน้าแหละนะครับ part นี้ไม่น่าจะได้บวกอะ แม่งหนีไปไกลมากต้องปีนตามไปอีก นะครับเฮ้ยมันมี cut ให้ว่ะ อาจจะไม่ part หน้าอาจจะ part นี้เลยก็ได้ครับแต่ว่าอาจจะยาวไปหน่อย ว่าจะตัดไว้นะครับแล้วก็ไปบวกกับมัน part หน้า นะครับนี่คือมันจะยาวไปนะครับ แล้วแค่ผมแบบไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยปีนตรงมาถึง part แรกเลยนี่หว่าตรงเนี้ย ทำได้อยู่นะครับ โอเค มีตัดให้ก็สบายหน่อย แล้วเดี๋ยวก็ปีนมาถึงนี้แล้วนะครับ อ่ะ โหลดมา เป็นจุดสิ้นสุดแล้วนะครับจุดสูงสุดนี่ไง Flame of Olympus เจอแล้วนะเปลวไฟ นะครับ มันจะมีกล่องอยู่ข้างในนั้นนะครับ ถ้าเปิดกล่องนั้นก็ คือมันเป็นแบบกล่องที่แบบไอ้ซุดมาใส่พลังของเทพแต่ละตัวลงไปนะครับก็คือเป็นกล่องเทพว่าง่ายๆนะครับ โอเคก็สำหรับ God of War สามใน part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมหากคุณผู้ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ